สวัสดีครับ วันนี้แซกพามาชมเชฟโรเลตแคปติว่าอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับผม รถปี 2015.15 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Sport Edition นะครับผม ตัวนี้คือตัวสปอร์ตแท้จากโรงงานนะครับผม นี่ครับ ปี 15 สังเกตนะครับผม จะมีไฟตัดหมอกโครเมียมลายนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight ด้านล่างนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวสปอร์ตเดิมแท้โรงงานจริงๆนะครับผม รุ่นนี้จะมีประมาณ 600 คันในไทยนะครับผม สวยๆเลยคันนี้เป็นสีดำครับ รถเครื่องยนต์เป็นคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ตัวท็อปขับ 4 ครับผม ตัว Sport Edition นะครับ หายากนะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวยๆเลยสีดำครับผม คันนี้ภาษีถึงปี 69 ครับ ล้อแม็กลายใบพัดขอบ 19 นะครับผมนี่ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับผมเป็นลักษณะนี้นะครับ วางกุญแจเฉยๆนะครับ ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเลยครับนี่ครับพามาดูภายในครับผม อันนี้คือตัวสปอร์ตนะครับนี่ภายในสวยๆครับคันนี้แอร์ตัวปี 14-15 นะครับแอร์จะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับผมนี่นะครับ เป็นตัวนี้แล้วนะครับ สวยๆเลยคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 167,000 กิโลนะครับผมเนี่ยใครหาอยู่นะครับผมตัวสปอร์ต Limited Edition นะครับผมตัวนี้ตัวสปอร์ตแท้เดิมโรงงานนะครับผม ภายในสวยๆครับผมนี่ครับรถมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ทะเบียนจังหวัดแพร่นะครับผมนี่ครับเบาะ3แถวนี่ไฟท้ายครับผม ไฟท้ายท่อนะครับผมท่อก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นทรงนี้แล้วนะครับผม สวยๆครับคันนี้นี่ฮะเบาะแถวหลังมีแอร์ด้วยนะครับผมแถวหลังแถว3นะฮะเบาะหลังตึงๆเลยแทบไม่มีใครใช้เลยครับผม ตัวนี้สวยๆเลยนี่ครับผมตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยเดิมโรงงานนะครับผมอัปเดตเข้าที่หน้าจอเดิมโรงงานนะครับผม ทะเบียนกช1753 จังหวัดแพร่นะครับผม อันนี้รถมือเดียวป้ายแดงครับผมใครหาอยู่เข้ามาดูมาชมได้นะครับผมรถจอดอยู่ที่คลอง3รังสิตนะครับผมนี่ฮะกุญแจ keyless ก็จะใช้ตัวนี้บิดได้เลยนะครับผมนี่ครับบิดภายในนะครับสวยๆเลย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นครับผมคันนี้นี่ครับแล้วก็นี่ฮะ Sport Edition นะครับผมตัวนี้สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลย นี่ครับมีบันไดข้างให้พร้อมนะครับคันนี้ ใครหาอยู่แวะเข้ามาดูมาชมได้ครับ ที่คลองสามรังสิตครับ หรือโทรติดต่อที่เบอร์ 0801000690 ครับ เป็นเบอร์ผมเองครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม สามารถวิดีโอคอลดูรถก่อนได้ หรือเข้ามาลองมาดูมาชมได้นะครับผม ขายเชฟโรเลตโดยเฉพาะนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Safa ACL.